สวัสดีพี่มาร์คครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่
รู้จักกับพี่มาร์คเหรอ
ผมไปตัดผมร้านเขาเป็นประจำเลยฮะ
จริงเหรอ
อ้าว
มาร์คทวินครับผม
ครับ
จริงเหรอพี่บอยผม
พี่มาร์คทวิน
อยู่ทาวน์
ใช
อยู่ทาวน์ทาวน์
่ครับ
วันนี้พี่มาร์คหูชุดของพี่มาร์คนั้น
ดูดีจังเลยค่ะ
โอ้โห ดูสิเต็มที่มากทีเดียว ของที่เอามาวันนี้คืออะไรคะพี่มาร์ค
คือหวีซอยผมที่แพงที่สุดในโลกครับ
โอ้
เปิดเราเราขอดูได้ไหมคะ
จับได้ไหมพี่
ได้เลยครับตามสบายครับ
พี่มาร์ค ถามนิดนึง
ทำไมมันอะลองหวีจี้
พี่บอยเคยไปตัดผมที่ร้าน มีโอกาสได้ใช้เจ้าหวีนี้บ้างไหมคะ
ยังไม่เคยเจอมั้งครับ เพราะว่ามันยังไม่มีโอกาสได้ตัดให้คุณบอย เพราะว่าช่างที่เก่งที่สุดตัดให้คุณบอยครับ
โอ้โห
ครับ
เอาอย่างนี้หวีนี่พิเศษยังไงบ้างพี่มาร์คคะ
หวีนี้เอ่อเป็นหวีที่ทำมาจากบริษัทที่ช่างทำผมระดับชั้นนำทั่วโลกยอมรับว่าเป็นหวีที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีร้อยอันในโลกครับ
ในโลกเลยนะ
โอ้ร้อยอันเท่านั้นในโลก
ครับ
อันนี้ผลิตแล้วก็นำเข้าโดยบริษัท วาย เอส Park Professional จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเขาบอกว่าบริษัทนี้ได้รับการยอมรับจากช่างผมทั่วโลก
ใช่ครับ ใช
อ่
ทำจากอะไรคะ
ืม
ทำจากอลูมิเนียมเกรดดีที่สุด
คุณพี่
แล้วก็มีความเบา มีความทนทานความร้อนถึง หกร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสครับ
หนึ่งอ๋อนี่มันหนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบองศาเซลเซียส
อืม คือทนสารเคมีที่เราใช้ในการทำผมทุกอย่างด้วย
ใช่
แล้วก็แข็งแรงมาก เขาบอกว่าคือแทบจะแบบว่าไม่ไม่ไม่มีโอกาสหักหรืออะไรอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่แล้วมันรัก อ่า รักษาไฟฟ้าสถิตของ ของผมให้ stable
ลองหวีใช่ไหมอยาก
ขอลองหวีได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
รู้ขอลองหวี
เพราะว่า ไฟฟ้าสถิต
ครับ
ปกติหวีเนี่ยนะหลายคนถ้าเป็นผู้หญิงนะโอ้โหชี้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 อันนี้ไม่เป็นเลยอ่ะในเมืองไทยมีทั้งหมดกี่
มันจะขึ้นติดหวีขึ้นมาเลย
หนึ่งเล่มเดียว
อันคะ
เล่มเดียว
โอ้ เบามาก
เล่มเดียวคุณ
คุณพี่ไปได้มายังไงอะคะ
ได้มาจากงาน Hair Salon International ที่เอ่ออังกฤษครับ ประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้ว
สิบกว่าปีที่แล้วด้วยนะ อันนี้ที่เราบอกเป็นราคาซื้อมานะคะเป็นราคาที่ซื้อมา
ถ้าหากว่าไปที่ร้านเนี่ยเอ่อหวีอันนี้จะอยู่ตรงไหนคะ
อ๋อ
หมายถึงจะไปตัดแล้วฮะ
<laughs> ไปละขโมย
แต่ถ้าเผื่อโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเห็นช่างใช้ก็จะเป็นลักษณะเป็นพลาสติก เป็น
ค่ะ
ใช่
พลาสติก
แต่
ยี่ห้อ
ครับ
เป็นยี่ห้อ
เดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกันรูปแบบคล้ายกัน
เดียวกันแต่อันนี้เป็นอลูมิเนียมเพราะว่าอลูมิเนียมมีแค่ไม่กี่ชิ้นในโลกเอาล่ะวันนี้ขอบคุณคุณมาร์คค่
ครับ
ขอบคุณนะค
ะ
ขอบคุณครับสวัสดีพี่มาร์คครับ
ะ